สวัสดีค่ะ วันนี้เลยนะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวหลังจากการออกแดดนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Cooling Hydrating After Sun Gel ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลผิวหลังจากการออกแดดนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเจอแสงแดดเนี่ยทุกคนก็ทาครีมกันแดดอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ครีมกันแดดอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผิวอาจจะสูญเสียน้ำนะคะทำให้เนี่ยผิวแห้งหรือว่าไม่แดงได้นะคะ ดังนั้น After Sun นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลผิว และก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติเด่นๆหลักๆ ก็คือมีเบต้ากลูแคนนะคะ ซึ่งเบต้ากลูแคนนะคะก็จะมีคุณสมบัติในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เสริมสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะทำให้ผิวแข็งแรง มี bisabolol นะคะ ซึ่ง bisabolol เนี่ยก็จะช่วย ลดการอักเสบและการไหม้แดงของผิวนะคะ และพร้อมทั้งลดการระคายเคืองของผิวได้ด้วย และนอกจากนี้นะคะยังมีวิตามิน บี สาม และว่านหางจระเข้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเช่นกันนะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำพวกรอยดำรอยแดงของผิวนะคะ รวมทั้งวิตามิน บี สาม เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวค่ะ ส่วนวิธีใช้นะคะก็ใช้เหมือนครีมโลชั่นโดยทั่วไปเลย ก็คือสามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ หลังจากที่เราออกแดดมาแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะก็ฝากด้วยสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าอยากสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ After Sun นะคะ ผลิตภัณฑ์ Cooling Hydrating After Sun Gel ตัวนี้นะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะคะ ที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณค่ะ มาเริ่มต้นก้าวแรกของความสำเร็จกับ Barami Lab ด้วยบริการที่ครบวงจรกันนะคะ